โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาตีสามตรงยูโรปาลีกในกลุ่ม ไอ นะครับ บี อาร์ เอล จากสเปนเปิดบ้านเจอกับมัคคาบี้เทลอาวีฟจากอิสราเอลครับทั้งสองทีมชนะมาสองนัดรวดด้วยกันทั้งคู่มีหกคะแนนเต็มนะครับ บี อาร์ เอล เนี่ยเกมล่าสุดบุกชนะคาราบักมาได้สามต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมเนี่ยไม่มีดานิเอลปาเรโคที่เจ็บยาวก่อนหน้านั้นนะครับที่เหลือต้องเดาใจการจัดทัพจะ rotation เยอะแค่ไหนครับตัวหลักอย่างบิเซนเต้อีบอร่าคาร์ลอสบักกาคูโบซามูเอลชุกวูเอลเซ่นะครับแนวรุกยังอยู่กันครบฝั่งของเทลอาวีฟเนี่ยเกมล่าสุดบุกชนะชีวาสปอร์มา สองหนึ่ง นะครับมีตัวหลักๆอย่างแดนบิตตันเลออนเกรเซอร์ครับอิเตเชตเตอร์เป็นตัวทีเด็ดแน่นอนก่อนเกมบีอาร์เอลถูกยกให้เหนือกว่านะครับผมมองว่าเกรดบอลยังไงเรือดำน้ำสีเหลืองครับอย่าง บี อาร์ เอล ก็ดูดีกว่าครับยิ่งพวกเขาชนะเกมนี้ก็จะได้ไปสบายในสามเกมหลังนะครับโอกาสเข้ารอบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปครับดังนั้นดูแล้วต้านไม่อยู่แน่ครับเกรดบอลดีครับ บี อาร์ เอล จะเปิดบ้านชนะแน่ครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นเม็ดสองเชียร์ บี อาร์ เอล เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย